อันคันหันบ่ทันได้ปิดจักหน่อยให้อันนั้น มันก็สิได้เก็บให้เก็บนี่อันที่ยังเหลือหั่นนะ
ครับ
เดี๋ยวมาปิดจักหน่อย
ทำไม เยอะกว่าเต็ม
โอ้ยรู้แต่ว่ามันสิเหลือ
ครับ อืม
อันแต่พระสอนนี่เดี๋ยวเบิ่งขึ้นน้อยๆจังซี่นะ
ครับ
แต่เล็กหั่น80 เซนพุ่นนะ อันพระสอนนี่ เทเต็มเบิดตั้งแต่ของพระสอลงฮอดพี่แน่นเบิด
ได้สร้างที่ไหนว่าเฮ็ดครับหลวงพ่อ
มันสร้างมหาเล็กลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็อยู่บ่อชะเนง
แต่ก็เบิ่งทรงเพิ่นสิเฮ็ดงามอยู่ผมว่า ครับ
อันคันเราเฮ็ดให้ใครเติบ จังซี่นะ แต่ว่าหลวงตาว่าเฮ็ดไว้ซะว่าซั่นหลวงตาว่า บัดนี้ผู้ใดมาจังซี่ก็บ่ต้องเปิดประตูหยังนะ
ครับ
ก็สิเฮ็ดบริเวณนั้นเป็นที่กราบที่ไหว้
แม่นครับ ดีครับ สาธุ
จังซี่นะ มายามใดก็เข้าได้จังซี่ คันทางในเพิ่นห้องกรรมฐาน
ครับ
ครูบาอาจารย์มาสร้างพระพุทธสันติสุขก็หน้าตักประมาณกัน
อ๋อ ข้างในก็เข้าได้อยู่
ใช่ก็
ข้างในอ่ะ
ได้ แต่บ่แม่นทางนี้บ่ได้เข้า
อ๋อ หมายถึงข้างใน
พุ้น
ครับ ครับ
อันองค์พุ้นนะ ในห้องกรรมฐาน เจ้าพระคุณสมเด็จพระสร้างอันนั้น จังซี่นะ
ตาก็สิสำเร็จอยู่แล้วครับ
เออ
ครับ
เย็นๆเด้อฝากไว้
ครับ
อย่าเป็นทุกข์กับคนบนโลก
ครับ
ทำหน้าที่สมบูรณ์และอิ่มใจ
ครับ ครับ แม่นครับ
มนุษย์เฮานี่ก็เบิ่งมือเฮานี่
ครับ
บ่ท่อกัน
แม่นครับ
สิให้คนดีคือกันก็บ่แม่น
ครับ
คนดีนี่เฮ็ดดี แต่ก็มีผู้บ่มักก็มี
ครับ ธรรมดาครับ
บัดนี้คนบ่ดีเฮ็ดบ่ดี คนบ่มักก็มี
ครับ
บัดนี้เฮ็ดบ่ดี คนมักก็มี
ครับ
เฮ็ดดีคนมักก็มี
ครับ
โลกมนุษย์เฮา
ครับ
เพราะฉะนั้นไผสิเฮ็ดแนวใดก็สาธุ บ่ว่าหยัง
ครับ
บ่ต้องเป็นทุกข์นำ
ครับ
หลวงตาเว้าอยู่ประจำ อย่าหน้าบูด อย่าหน้าบึ้ง อย่าหน้าแข็ง
ตอนนี้ผมใช้นโยบายเอาความเมตตาปกครองลูกน้องครับ
นั่นแล้ว
ครับ
บ่มีผู้ซังเฮา
ครับ
และบ่มีคู่เวร
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นน้อยปานใด พระก็ 90 ปลาย
ครับ ครับ
แม่ชีแม่ค่ำผู้หลวงเณรก็ 130 140 อยู่นำกัน
ครับ บารมีหลวงตา
จังซี่นะ
ครับ
หลวงตาก็ใส่มีแต่ละละ
ครับ
ขี้ร้ายนั่นก็ละละ เฮ็ดใหม่แต่ละ
ครับ
ก็ว่าอยู่จังซี่แหละ เด้อ สาธุ สาธุ
ขอพรหลวงตาหน่อยค่ะ วันอังคารนี้หนูผ่าตัด
ฮะ
วันอังคารหน้าเพิ่นจะไปผ่าตัดไอ้เนื้องอก
อังคารนี้ค่ะ
นี่ฟังเนาะ ทำใจเย็นๆ นั่นคือพรพิเศษ
ครับ
ไม่ต้องไปทุกข์กับมัน ยกให้หมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คันสมมุติรู้สึกเจ็บสมมตินะ เจ็บหนอ เจ็บหนอ ภาวนา มันเป็นอารมณ์กรรมฐาน
ครับ
แยกจิตออกจากความเจ็บ ออกจากกาย
ครับ
สมมติว่าปวดท้องสมมตินะ ท้องมันไม่ปวดความปวดไม่ใช่ท้อง
ครับ
ผู้รู้คือจิต ไม่ใช่ร่างกาย
ครับ
คันผู้ใดแยกได้จังซี่หั่น ปวดก็สบายบ่ปวดก็สบาย เย็นสงบ
ครับ
เด้อ สาธุจะค่อยมาเยี่ยมใหม่เด้อเจริญในธรรม
สาธุสาธุครับมีโอกาสจะมากราบ
เด้อ
อันนี้ได้มีที่มาบ่อยๆแล้วค่ะ
บ่ไกลไปไหนครับอยู่ใกล้นี่ครับ ครับมีหวังมากเลย
อันคันสมมติว่าบ่สำบายใจเรื่องใดจังซี่ครับ หลักการมันมีเอาออกได้
ครับ
บ่ต้องวุ่นวาย
ครับ
คันเอาความบ่สำบายออกจากจิต จิตก็สำบาย
ครับ
คือกับมือเปื้อน ความเปื้อนไม่ใช่มือมือไม่ใช่ความเปื้อน
ครับ
คนมีปัญญาก็เลยล้างออก
ครับ
ใช้น้ำสะอาดสะอาดน้ำยาอย่างต่างๆ เอากินเอาอย่างออกหมด มือก็เลยสะอาด แต่ความสะอาดบ่แม่นมือเด้
ครับ
แต่ว่าคันเฮาเอาความสกปรกออกมันก็สะอาด แยกออกจังซี่
ครับ
เราอยู่ในโลกเย็นสบาย บ่ได้เดือดร้อน
ครับ
เด้อ
ผมมีแนวไหนเป็นของเฮาสักงานครับ
ใส่ก็
ผมปล่อยหมดล่ะปล่อยอย่างเดียว
วาง
คิดว่าคุณ control บ่ได้อันนี้ที่ control บ่ได้ครับผมก็ปล่อยอย่างเดียวเลยครับ
นี่แม่ง
ครับ
เบิ่ง
ที่นี่
ครับ
เหลือ3 นิ้ว
ครับ
อันนี้หั่นอุปมาเหมือนจิต
ครับ
อันนี้เจตสิกคือบาป
ครับ
อันนี้เจตสิกคือบุญ
ครับ
มันไปกับพระราชาเวลาเฮามาสู่โลกมนุษย์มันก็มานำ
ครับ
ทั้งสองอย่างนี่มากับพระราชา
ครับ
แต่ว่า บุญหลายก็เลยได้มาท่องเที่ยวโลกมนุษย์แต่บาปมีอยู่ให้ผลบ่ได้
ครับ
จังซี่นะความจริงนะ
ครับ
บ่ว่าผู้ใดคือกัน
ครับ
บัดนี้คันมันมานำกันบัดนี้คันยามใดคันบาปตัวนี้มันมีกำลัง เข้าเฝ้าพระราชาบุญออก
ครับ
อยู่นำกันบ่ได้เลย
ครับ
คนดีกับคนชั่วนี่
ครับ
พอออกแล้วมันพระราชาก็เศร้าหมองบัดนี้
ครับ
พอเขาทูลโครงการอเลวระยำ
ครับ
ก็เลยบ่พอใจบ่พอใจก็สั่งมาที่ปากด่าที่มึงปากบ่จักทีบจักแหวนอ้างับด่าแหลก
ครับ
ด่าสั่งมาที่หน้าบูดที่มึง หน้าบ่จักก็บูดนำเฮ็ดนำ
ครับ ครับ
จังซี่นะ
ครับ
คันเผลอแป๊บท่านนี้เข้าท่านนี้ออก บุญเข้าเฝ้า รถเย็นพระราชา
ครับ
เบาใจสบายใจ
ครับ
ก็เลยสั่งมาที่ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ครับ
สั่งมาหน้า หน้าก็ได้ยิ้ม
ครับ
สั่งมาที่พูดเพราะๆนะ
ครับ
ก็เลยเว้าม่วน
<laughs>
เข้าใจตัว
เข้าใจครับ
จังซี่นะเรื่องอันนี้สัจธรรมเนี่ยนี่
ครับ
คันคนบ่จักตัวนี้ก็ไปหลงซังคน
ครับ
คนคือดินคือน้ำคือไฟคือลม มันไม่รู้เรื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นการเข้าใจแล้วบ่เป็นทุกข์นำผู้ใด เอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อ สาธุ ชื่อหยังก่อ
นพสิทธิ์ครับ
ฮะ
พันตำรวจเอกนพสิทธิ์ จำปารัตน์ครับ
นพสิทธิ์
ครับ นพสิทธิ์ครับ
จำปารัตน์
ครับผม
โอ้
ครับผม
สาธุ สาธุ เจริญพรเด้อ
ผม สาธุครับ
จะมา
มาตรงพระใหญ่ข้างหน้า ที่หลวงตาบอกครบหมดเลยค่ะ ห้ามหน้าบูด <laughs> ครบหมดเลยค่ะ
นี่ หอพระไตรรัตน์นี่
ผมก็บอกลูกน้องผมว่าไม่ให้เป็นโรคซึมเศร้า มาโรงพักต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสให้พวกกัน แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ชาวบ้านด้วย อย่าเครียด ถ้าใครเครียดผมให้สองขั้นครับ
มันบ่เป็นตะเบิบมันหน้าบูด
แม่นครับ แม่นครับ ขออนุญาตกราบลาครับ
สาธุ มีมาถนาจะสิพาขึ้นกราบหอแก้ว
ครับ เป็นบุญครับ
พระแก้วมรกตอีหลีเด้
ครับ
อยู่เทิง
เดี๋ยวหนูผ่าตัดเสร็จเดี๋ยวมาด้วยกัน
ครับ เดี๋ยวผ่าตัดแล้ว
อาทิตย์หน้าเรียบร้อย
พาเพิ่นมาทำบุญครับ
เด้อ
ครับผม
พาโยมแม่มานำ
ครับ
คู่บารมี
สาธุ สาธุครับ
เย็นเย็นจบเลย
ครับผม
อันนี้คือพรหลวงตา
ครับผม
ไผสิเว้าหยังก็เย็นเย็น
เย็นเย็น
บ่ได้เป็นโทษนำคน จังซี่นะ
ครับ
เอา สาธุ มันสิหลายเทื่อเนาะ